เลยยังไหวเพราะกำลังใจจากเจ้า แม้ทางทอดยาว แต่เฮามีฮักเติมใจ เติมแรงเต็มที่อายพร้อมทุ่มเทเพื่อฝันที่ไปบ่มีวันไหว ตอนนี้หัวใจเติมเต็ม เต็ม เต็มเต็มเต็มอาจมีบางมือต้องพอพายุอึงถึงคราวลมตึงเจ้าก็ดึงอ้ายลุกขึ้นใหม่
เส้นละเท่าไหร่อู เส้นเท่าไหร่ขอให้สิบ สิบหก บ่อยากหู้ได้เช็คไว้ไง
เพื่ออนาคตเฮาสิอดทนนำกันไป สิบ่ท้อถอยพร้อมทุ่มสุดแห่งรวดเร็วฉับไวบ่มีถอดใจ
อู้ ตัวตัวร้อยตัวตัวลงไปไล่ตัวพุ่นตัวจะเฝ้าวาง
ตอนนี้หัวใจเติมเต็ม
ตัวไปไล่มาแต่พุ่นวันแผ่นเท่าไหร่อันนี้ไอ้บอกอะไรตัวลองลงมาดู ถ้าไม่ตัววางเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันเชื่อมแน่นแล้วมันเย็นนั่น
บอกเลยยังไหว
ตัวที่บอลร้อยตัวเชื่อมแน่นได้ไง
เพราะกำลังใจ
เดี๋ยวลงมานี่
จากเจ้า แม้ทางทอดยาวแต่เฮามีฮักเติมใจ
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ตรงบ่หยังมันนี่ไอ้อธิบายฟัง บ่ ตัวยิงแต่พุ่นรถมาน่ะ มันนั่งบ่ไงตัวยิงขวางยิงหยังก็สร้างตัวรองมันตัวรองมันนี่ บ่ตรง